โอ้ เหล้าชักอะ เป็นได แดกยากปานนี้ยังพากันกินเนาะคนก็ได้ เอ้าอาเกือ มาจากไหนเนี่ย
มาจากบ้าน
มึงว่าไปหาลงดอกโรงเรียนบ่
เมื่อนั้นไปโรงเรียนครูถาม นี่ขึ้นอยากเป็นหยัง
ถามผู้ใด
ทำนักเรียน
เราเป็นยังไงบ้าง
บักแรกมันอยากเป็นตำรวจ ที่ได้ดูแลประชาชน
ความคิดมันดี
บักสองอยากเป็นทหาร
บักอันนี้ก็ดี
อีสามอยากเป็นพยาบาลที่ได้ดูแลประชาชน
อีนี่ก็ความคิดดี
ส่วนผม อยากเป็นประชาชน ที่ได้ให้สุมันดูแล
ว้ายกูปวดหัว ไอ้
เอ้ยน้องว่าดิ
ไปตั้งแต่มาตั้งไหนนี่
นี่ละมาจากบ้านนั่นแหละผู้ดีไปบ้านจำรูปหน้าก็เลยสิมาหาพ่อใหญ่ตัวนะ
ไปบ้านจำรูนอีกอะเกิดหาไม่ไอ้ไปนั่ง มึงขามมาตั้งกี่จังไหนมึงบ่มีมารยาททางสังคมเลยบักฮะ
นี่ไปทางไหน
มึงก็ออกมาทางนี้ดิ เออ
เรื่องมากที่มึงอ่ะ เดี๋ยวกูตบกูคงขี้ดังดูด้วยเด้อ
ออกลูกนักเลงอีกอะ เดี๋ยวนี้คือล่ำซ้ำคักแท้บ่เห็นเขาเดียวหนึ่ง
ก็ธรรมดาแหละน้อง
เอาไอ้เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้กินบ่ค่อยได้เด้ สมัยไอ้กินนี่เป็นพวกวอสก้าปีเก้าศูนย์นะน้อง
เหรอ
ซุ่มนี่ซุ่มตลาดล่างกินกัน
แต่กี้คือเห็นกินอยู่สมัยเป็นบ่าว
อืมอันนั้นไอ้กินเพื่อสังคมกับซุ่มตลาดล่างอยากเข้าไปซึมซับซื่อๆบ่มีหยังหรอกเป็นการกินเนาะ แต่รุ่นไอ้นี่คือเป็นวอดก้าเก้าศูนย์
ถือว่าล้ำลึกความหลังเป็นเกียรติให้น้อง
เอ้น้องอย่าไป เออเออเออ
เอาอันนี้เมียเมียไอ้บ่
เนี่ย
เอาเพิ่นคือบ่เว้าบ่หยัง
บ่เว้าดอกตั้งแต่ไอ้คบกันมานี่บ่เคยด่าไอ้เลยเด้
เหรอ แต่คำก็บ่มีน่ะ
บ่มีบ่เคยด่าไอ้
เป็นหยังอะเพิ่นคือบ่ด่า
เป็นใบ
เอาไอ้ เป็นเกียรติให้น้องแน่ใดๆก็มาฮอดบ้านน้องปานนี้แล้วครับจักโบกแน่ไอ้
ไอ้สิลองเบิ่งเนาะมันก็เป็นเหล้าของพวกตลาดล่างอะล่ะไอ้ก็สิกินเพื่อ สบายใจล่ะในการได้มาบ้านของพ่อใหญ่ตัวเนาะ
ไอ้
อ่ะกินเลยบ่อ่ะ
เกลียดให้น้องนี่ถือว่าผมขอ
มันเอาเหล่าอีหลีให้กู แซ่บแซ่บ แต่กันนี่แหละพวกตลาดล่างกินกัน <laughs> เป็นไดมาใดแล้วนะซุมือนี่อยู่มีความสุขปะ มึงเป็นยัง
มันดีใจ
เออกูก็กินให้เพื่อเป็นสังคมอ่ะ
รสชาติคือเก่าเนาะ ไอ้เหมียงคือกระดิกลงกระดิกนิ้ว
ก็บ่ได้อิหยังมันก็หนักหนักจังหน่อย
ว่าไอ้ บ่เห็นคราวเดียวมีป่านนี้ อย่าว่าซั่นว่าซี้ไอ้จะหาว่าน้องละลาบละล้วง ไอ้เฮ็ดธุรกิจอิหยัง
อ้ายก็สุมถ่านขาย
ปะโถ
อ้ายบ่ได้สุมถ่านปกติเด้ อ้ายเผาถ่านก็ซุมไม้ตะเคียนซุมไม้พะยูง
เฮ้ย เอาไม้พยุงมาเผาถ่านน่ะ
อืม
ไม้มงคลน่ะ
แม่น
ที่เขาเอาไปเฮ็ดบ้านใหญ่ๆน่ะ
แน่นั่นล่ะเวลาไอ้คนที่เขาหนาวเขาก็เอาไปสุมถ่านบางทีก็แม่นางแม่นางตะเคียนก็มานั่งผิงนำ
แท้บ่นี่
เอ้าบ่แท้อ้ายสิรวยติน้อง
เออว่ะ
อ้ายรวยแท้ บ่ได้รวยเล่น การร่ำรวยน้องมันธรรมดามันเป็นศาสตร์
อย่าว่าซั่นว่าซี้อ้ายเหล้าใกล้สิเบิดแล้วขอจักขวดน้อยหนึ่งนะ
โอ้ยสมัยอ้ายมันกินเป็นกลมเป็นลังก็ได้ตัว
บ่อ้ายผมขอผมขอหน่อยได้บ่
อืมบ่ได้ยากเลย เดี๋ยวกูจัดให้บ่ยากดอกกินเบิดก่อน
บ่แต่ว่ามันสิจะให้น้องมันไปซื้อนะ
เอ้ย เชื่อกูนี่นะ
เอาก็สิบ่ต้องให้มันขาดตอน
เอามึงเบิ่งวะนี่เบิ่งบ่นี่
ซ้ำหกสิบบาทนี่
เออมึงไปก่อนออกให้ก่อนกูมันโอนน้องกูพวกต้องสแกนเอา
แบบเจ้ารวยแท้บ่เนี่ย
เอ้ากูรวยแท้ตัวเนาะกูเอาเล็ดบอกอีหยังมาหยังนี่
ของแท้บ่เนี่ยเอาแหวนนี่
อ้ายแท้ตัวนี้แหวนนี่
ไอ้เบิ่งมึงดู
นี่ นี่ มึงก็คักก่อนนะตัวนี้ห้าบาท
รวยคนพ่อคนแม่มึงแค่
เอ้า
ขอได้บ่ล่ะ
เฮ้ยมึงจะขอกันง่ายๆได้จังไหน
ปานนั้นก็ว่ารวยน่ะ
เออด้วยด้วยอ่ะมึงเก็บไว้ก่อนก็ได้
เออ
กูรวยแท้ตัวเนาะมึงว่าเล่นดิ
เรียดจักบาทเรียด
เรทสิบบาทเนาะ
เฮ้ยเป็นแต่ตายเนาะ
เอ้า
ให้น้องผมได้บ่ล่ะ
ให้ได้จังไดเป็นเรทของกู
รวยแท้บ่เดี๋ยวนี้
เอากูรวยแท้เดี๋ยวเอาปลดเอากูเสือเอาปลดเอา เรียกว่าท่องแท้ กูรวยแท้กูได้เว่าเล่น
รวยแท้นี่หว่า สมอยู่ก็เป็นเสี่ยเป็นหยังอยู่ จักบาทนะอยู่คอ
อยู่คออันนี้ก็สิบบาท
อะจูแง่
ขอได้บ่ล่ะ
อืมสิขอยังไงเหลืออยู่เส้นหนึ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเข้าใจอยู่ คันรวยบ่แท้มันมักเป็นจังซี่ล่ะ
เอาไปเบิ่งดิล่ะเอานี่เอาไปเบิ่งดิล่ะนี่ ให้มึงเบิ่งเลยนี่เอานี่ให้มึงเบิ่งเลยนี่หนักแค่ก็ยังนี่เอา ให้เบิ่งเลย ก็ยังว่ากูรวยแท้เนาะ
เมียอ้ายแต่งมาเท่าไหร่นะ
ไอ้แต่งมา สองล้าน
ขอได้บ่เมียนี่
อืมสิขอยังไหนเมียอ้ายเนาะ
<laughs> ก็ก็รวยแท้ก็ไปหาเอา
อ้าวก็รวยแท้เลยเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้ ไอ้ ไอ้รวยแท้บ่ล่ะ
สุดยอดอีหลีอ้าย
ธรรมดาเนาะ
ไหน สู้เสืองามเลยอ้ายเนาะ
ผลิตมาจากอังกฤษ
ส่งก็งามเลย
อันนี้รีไวซ์ห้าศูนย์หนึ่งปีนะ
ขอเลยบ่
ไอ้ของแท้ไอ้รวยแท้
เสือแล้วรวยแท้อีหลีนะเจ้านี่ล่ะ
ธรรมดา เอ้ยแต่ ไอ้บอยเลยเด้อน้องเดี๋ยวไอ้ขออนุญาต
ไปไหน
ไปหางจำรุ่นก่อน
อ๋อไปหาจำรุน ไปไป เดินทางปลอดภัย รวยแท้อีหลีเลยเจ้านี่ ของแท้เลย
กูรวยแท้บ่ล่ะ
สุดจัดเลย
เจ้ารวยแท้บ่
รวยแท้บ่ล่ะ <laughs> รวยแท้แท้วะ
รวยแท้นี่หว่า